สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ ลมวอยวอยอาจจะได้ยินเสียงรถวุ่นวันวุ่นวันแหน่เด้อค่ะมื้อนี้ผมพามาเลาะสวนบักหุ่งอยู่หลังบ้านติดกำแพงค่ะ กำแพงหลังบ้านสุดเนาะค่ะ ติดถนนใหญ่เนาะ อาจจะได้ยินเสียงเป็ด เสียงนก เสียงกา เสียงรถ เสียงลาแหน่ อุตส่าห์ฟังเอาเด้อค่ะ ผมเอาบักหุ่งมาอวด <laughs> บักหุ่งผมจับหน่วยแล้ว แต่ว่าจะใหญ่บ่ ย้านตัดซั้นแหล้วค่ะ ผมบอกกับพ่อใหญ่แล้วว่าถ้าปีนี้บ่ให้หมากคือบุ๋มรื้อออกเบิดเลยค่ะ รื้อออกแล้วบุ๋มจะทำเป็นบล็อกใหม่ บัดนี้ย้านตายรึใดบุ เพราะว่าบุ๋มเอาอันนี้มาใส่ค่ะ น้ำขี้ปลากับขี้เป็ด ผสมกัน น้ำขี้ปลากับขี้เป็ดบุ๋มตักหิ้วมาใส่เลยค่ะ เอามาเทบึ้ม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 ลงเลย แล้วก็ขี้เป็ดค่ะ บุ๋มเอาขี้เป็ดมาใส่แล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งช่วงที่ฝนตกมาอะค่ะ เนี่ยต้นนี้แค่ได้เจ็ดแปดเดือนหนึ่งค่ะนี่ ออกดอกมาชุดแรกก็จับหน่วยเลยค่ะ โอ้ย ตาออนซอน สงสัยจะมักปุ๋ยคอกเนาะ สงสัยจะมักปุ๋ยคอก เพราะว่าบุ๋มบ่ได้ดูแลหยังเดะค่ะ เพราะว่าบุ๋มคิดว่าบุ๋มจะถอนออกแล้ว บุ๋มก็เลยบ่ค่อยได้ดูแลหยัง บัดนี้น่ะ ขี้ปลาที่บุ๋มตักออกจากบ่อ บุ๋มล้างปลาค่ะ บุ๋มก็เลยเอามาเทลงนี่กับพวกขี้เป็ดขี้หยังเนาะ ก็เลยลองเอามาใส่เบิ่งค่ะ เพราะว่าเขาออกดอกมาช่วงนั้น ช่วงที่บุ๋มบำรุงน่ะ เขาออกดอกมา มันก็เลยจับค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วน่ะ เกิดดอกหลายอยู่แต่ว่าหล่น หล่นถิ้มเบิดค่ะ ก็เลยสังเกตใบ เออ ถ้าเกิดใบเขายังเขียว ต้นเขายังสมบูรณ์อยู่ แสดงว่าระบบรากเขายังดีอยู่ค่ะ เนี่ย ออกมาทางนี้ก่อน มาเบิ่งต้นนี้บัดนี้ ปลูก อ่า แปลงนี้สิปลูกอยู่สองต้นเนาะ อ่า ฝากกันไปนั่น อันแรกอะ แปลงแรกน่ะ บุ๋มปลูกสามต้น เป็นห้าต้น ทางหลังบ้านเนาะ ห้าหกต้นเลยค่ะ ทางนี้ก็สิแม่นบักหุ่งเตี้ยค่ะ ปลูก บ่รู้ว่าสิเป็นพันธุ์ใดแหน่ เพราะว่าบุ๋มเอาเมล็ดเขามาจากเมืองไทย ร้อย ร้อยเอาใส่กระเป๋ามาค่ะ กำใส่กระเป๋ามา เอามากล้า กล้าแล้วก็เอามาปลูก จำบ่ได้ค่ะว่ามันเป็นพันธุ์หยัง เพราะว่าบุ๋มเอาของ อ่า อ่า อิหยังเกาะล่ะ นวล แขกนวลกับอัน อันนี้แหมค่ะ อิหยังหน่วย หน่วยเนื้อแน่นแน่นน่ะแหมค่ะ เขาเอิ้นอิหยัง ฮอลแลนด์กับฮอลแลนด์ นี่สงสัยบุ๋มว่าต้องเป็นฮอลแลนด์ค่ะนี่ ปีแรกอะ เกิดดอกมาแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ร่วงออกเบิด แต่ว่าปีนี้จะจับให้บ่ บ่รู้ ต้นของเขางามงาม สงสัยจะเป็นพันธุ์ชมใบนั่นล่ะค่ะ บุ๋มก็ย่างไปย่างมา บุ๋มก็บ่ได้สนใจ บุ๋มบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับบักหุ่งช่วงนี้ มีเวลาดูแลแต่บักพริกค่ะ พอปล่อยถิ้มไว้จั่งซี้น่ะ แค่เอาน้ำจากบ่อปลาแล้วก็นะปุ๋ยขี้เป็ดมาใส่ซื่อซื่อน่ะ เขาก็เริ่มออกดอกออกหยังแล้วก็จับหมากจับหยังให้แหน่ อันนี้สงสัยสิเป็นแขกนวลเนาะค่ะ เป็นบักหุ่งสมบูรณ์เพศเนาะเนี่ย เป็นเกสรยาวๆนี่ค่ะ ปีกายน่ะบุ๋มก็เฮ็ดคลิปอยู่ค่ะ หันมาต้นนี้บัดนี้ อู้ อ่อนซอน ต้นนี้เกิดมาเทื่อแรกก็จับหมากเลย ออกดอกมาก็จับหมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะเป็นบักหุ่งอิหยัง รึสิเป็นเรดเลดี้ อือ ตาอ่อนซอนแท้ ปลูกบักหุ่งอยู่เมืองนอกค่ะ กว่าจะได้กิน ปีกายน่ะบุ๋มยอมรับว่า บุ๋มถ่ายวิดีโอบ่อยอีหลี แล้วก็บุ๋ม บุ๋มชมเช้า ชมแลงอะค่ะ ชมดู๋หลายจนเขาอายเนาะ หรือเขาจะอายแล้วเขาก็ดอกร่วงเบิดเลย บ่เหลือหยังเลยค่ะ มาปีนี้บ่ค่อยได้ใส่ใจอิหยัง ก็ออกหมากออกผลมาพู้นต้นพู้นบุ๋มก็เพิ่งแต่ใหญ่ ฟากกันไปพู้นค่ะ แต่ว่าต้นนี้สูงท่วมหัวแล้วเบิ่งแหน่พู้นน่ะ บักหุ่งแม่ บักหุ่งแม่นั่นเลยนี่ ก็ไคกว่ามันบ่ บ่เกิดให้กินอยู่เนาะค่ะเนาะ เนี่ย บุ๋มก็เลยสังเกตก้านดอกของเขามันจะเป็นอวบๆค่ะ มันได้จับ เนาะ เราก็สังเกตอาการ สังเกตเบิ่ง เรียนรู้ค่ะ มันเอาใจยากอีหลี เว้าก็ว่าเว้าปลูกบักหุ่งในเมืองนอกสภาพอากาศมันก็แปรปรวนฉับพลัน มื้อหนึ่งอาทิตย์หนึ่งมันก็เทิงหนาวเทิงร้อนเทิงฝนจักแม่นหยังแหน่ค่ะ มันก็เลยเอาใจยากแหน่จักหน่อย มันเป็นนำสภาพอากาศ เป็นนำดินพร้อมค่ะ ดินที่บุ๋มปลูกนี่บุ๋มก็ซื้อดินมาปลูกคือกัน ลึกลงไปน่ะเป็นขี้ดินทรายค่ะ ขี้ดินทรายทะเล เป็นดินทะเลเนาะ ปลูกหยังก็บ่ได้กินดอก นอกจากจะซื้อดินมาอันนี้เอา แล้วก็มาบำรุงเอาค่ะ บำรุงดินเอา โอ้ ย่างอ้อมมาอีกก่อน จะแม่นงามแรง บุ๋มละหอมดอกบักหุ่งแหมค่ะ ผู้ใดเคยหอมดอกบักหุ่งแหน่น้อกลิ่นสดชื่นสดชื่นว่าแม่นดอกอันนี้ ว่าแม่นดอกมะลิเอาโลด หอม ย่างมาทางนี้ อากาศร้อนร้อนมานั่งใต้ร่มบักหุ่งนี่ จะแม่นลมเย็นส่วยส่วย ฟังเสียงนกเสียงกายามมื้อเช้า อู้ ออนซอนบักหุ่ง มันบ่ให้กินหมากก็ชมใบมันไป ใบมันงามคือหยังนี่ค่ะ เบิ่งแหน่ ใบงาม นี่ต้นนี้บุ๋มไปขุดมาจากแปลงค่ะ จากแปลงข้างบ้านบุ๋มรื้อแปลงปีกายนี่ ก็เลยเอามา เพิ่งแต่แตกใบแตกหยังขึ้นมาใหม่ค่ะนี่ เสียดายค่ะ แต่ว่าบุ๋มก็ฟันถิ้มไปหลายต้นแล้วล่ะ บักหุ่งต้นใดที่มันบ่ให้หมากให้หน่วยอะ อันนี้ก็แม่นเกือบแล้ว คันแม่นบ่ให้หมากให้หน่วยก็ไปอีหลี ไปคือกันค่ะ ไปเลยบ่เสียดายค่ะ เพราะว่ารดน้ำไปมันก็เปลืองน้ำเนาะค่ะเนาะ เปลืองน้ำ ค่าน้ำมันแพง แล้วมาหันมาเบิ่งย่างไปย่างมา บ่เหลียวเบิ่งเดะ บุ๋มมา บุ๋มมาสังเกตเบิ่งช่วงพักสองสามมื้อมานี่ล่ะค่ะ บุ๋มเงยเงยขึ้นไปเบิ่ง โอ้ มันจับหมากอยู่ตั่วนี่ มันย้านมันตาย <laughs> ย้านมันได้ถูกทำลายล้างเผ่าพันธุ์ เพราะว่าบุ๋มว่าบุ๋มจะรื้อใหม่แล้วก็เอาดินมาลงใหม่ค่อยปลูกเอาใหม่เนาะค่ะ บัดนี้เกิดมาเสย เบิ่งแหน่ใบเขียวงามงาม ขี้เป็ดกับน้ำขี้ปลานี่ผสมกันไปเลย งามคัก ปุ๋ยเคมีบุ๋มก็บ่ได้ใส่ค่ะ บุ๋มจะบำรุงเอาแบบนี้ ไหนจะน้ำหมัก น้ำหมักนี่ยังบ่ลดค่ะ ทางนี้น้ำหมักบุ๋มเอาไว้ถ้ารดบักพริกพู้นทางพู้น ทางข้างบ้านทางพู้น ทางนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงรถเสียงนั่นเสียงนี่แหน่ เสียงเป็ดอยู่ใกล้คอกเป็ดค่ะ โอ้ ปลูกหลายหลายต้นค่ะ เพราะว่าเราบ่แน่ใจเนาะ เราบ่รู้ล่วงหน้าว่ามันจะเป็นเพศหยังเนาะค่ะ ปลูกแซมแซมกันไว้จักสองต้นสามต้นขึ้นไปนี่ล่ะ บ่ต้นใดก็ต้นหนึ่งนี่ล่ะเกิดหมากให้ กระบะนี่บุ๋มปลูกอยู่สามสี่ต้นกับต้นฟักทางพู้น มีต้นหนึ่งแตกง่าออกมาสามกิ่ง บุ๋มก็เลยตัดไปอีกกิ่งหนึ่งก็เลยเหลือส่ำนี้นี่ อือ มันมักจั่งซี้บ่ มันมักบ่ดูแลเอาใจใส่เนาะ มันมักปล่อยถิ้มปล่อยทุ่มรดแต่น้ำ แต่ว่าบุ๋มก็รดน้ำอยู่ค่ะ ช่วงอากาศร้อนน่ะบุ๋มก็รดน้ำเช้าแลงอยู่ บ่นั้นดินมันจะแห้ง ดินแห้งอากาศร้อนแรงค่ะทางนี้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กำแพงเรือนแล้วก็จะเป็น อ่า โรงเก็บรถเนาะ ด้านหลังทางนี้มันจะเป็นแบบพวกนี้ค่ะ ฝากกันไปทางพู้นก็เป็นบ้านคนไทยค่ะยาย แต่ก่อนนี่ลุงเลาอยู่เนาะ คนไทย คนสารคามค่ะ แต่ว่าลุงเลาย้ายไปแล้ว เลาก็ขายบ้านให้ยายมาอยู่ ยายก็มาอยู่ใหม่ เพื่อนบ้านค่ะ คนไทยนำกัน ยายเลาก็ใจดีอยู่ค่ะ เนี่ยล่ะ อบอุ่นดีค่ะ อยู่นี่มีหยังก็แบ่งปันกัน ยายเลาก็ปลูกหลายอย่างอยู่เดะ ลุงเลาปลูกไว้เนาะค่ะ แล้วเพิ่นมาอยู่ อ่า สามสิบสี่สิบปีแล้วเนาะ เดี๋ยวบุ๋มจะย่างออกเมือแล้วบาดนี้ จะย่างออกไปทางพู้นแล้วบาดนี้จะไปชมพริก จะไปหาบักพริกก่อนค่ะ จะปิดคลิปส่ำนี้ล่ะ มาเอาบักอัปเดต อัปเดตบักหุ่งในเมืองนอกเมืองหนาวให้เบิ่งค่ะ ว่าจะได้กินแล้วนี่ <laughs> ภาวนาให้ได้กินเนาะค่ะเนาะ cross finger เนาะ เบิ่งแหน่ อู้ย ออกเมือก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ